จะพบว่าความสุขของเราหาได้จากสิ่งรอบตัวนะคะ แต่ขณะเดียวกันการไม่มีแว่นก็ทำให้มีความสุขได้ในแต่ละคนที่ตัวเองชอบแตกต่างกันนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความสุขของแต่ละคนเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันนะคะ อย่างตัวหมอเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบภาพเขียนมากๆเลย อาจจะเป็นภาพเขียนสีน้ำมันหรือภาพเขียนสีน้ำ จะเล่าให้ฟังว่าภาพนี้เป็นภาพที่น่ารักมากของคุณครูเพียวโลกุตตรพลนะคะ สิ่งที่เห็นคือความสดใสของสี แล้วก็จะกล้าเล่นเช่นศีรษะเนี่ยเป็นสีแดงเลยนะคะ แดงหมาก แต่ว่าสีทุกสีเนี่ยให้ความรู้สึกที่มันไปด้วยกัน มัน blend in สวนดอกไม้นี้เป็นสวนดอกไม้แห่งความสุขจริงๆ เมื่อได้มองนะคะ ก็ขอบคุณครูเพียวสำหรับผลงาน Exotic ชิ้นนี้นะคะ แต่ในชีวิตประจำวันที่เราทำงาน เราอะพบความสุขทุกวันเลยค่ะ จากการรักษาสายตานะคะ โดยที่มีคนไข้มาเล่าให้ฟังมากมายเลยว่า เขาพบความสุขจากการไม่มีแว่นได้อย่างไร สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community จะขอมาเล่าสิ่งดีๆ และความสุขที่ได้ยินกับหู ว่าคนไข้แต่ละคนนั้นมีความสุขหลังจากที่ไม่มีแว่นแล้ว ที่น่ารักน่ารักอะไรบ้างนะคะ ความประทับใจแรกนะคะ คือคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะ มาเล่าให้ฟังว่า ดีใจมากแล้วก็มีความสุขมากๆ เพราะว่าสามารถหอมแก้มลูก หอมแก้มเจ้าตัวเล็กได้ โดยที่ไม่มีกรอบของแว่นมาบังนะคะ ความประทับใจที่สองมีคุณยายอายุเยอะแล้วค่ะ คุณยายมาอยากทำเลสิก ก็เลยถามว่าทำไมคุณยายถึงอยากมาทำ คุณยายบอกว่าอยากจะดูหลานเนี่ยว่ายน้ำ อยากจะว่ายน้ำกับหลาน โดยที่ว่าว่ายได้อย่างสบาย ไม่ได้มีความรู้สึกที่ต้องใช้แว่นอะไรมาบดบังนะคะ เรื่องที่3 สาวน้อยคนนี้เป็นนักวิ่งมาราธอน นักวิ่งมาราธอนบอกว่าสมัยก่อนลำบากมากๆเลย ประมาณตีสองเนี่ยต้องตื่นขึ้นมา แล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์ซึ่งใช้เวลานานมากก่อนที่จะเริ่มวิ่งมาราธอนได้ แต่หลังจากที่เธอได้รักษาสายตาด้วยวิธี RelexSMILE แล้ว เธอไม่ต้องตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสองเพื่อที่จะทำการเตรียมตัวใส่คอนแทคเลนส์ในการที่จะเตรียมวิ่งมาราธอนอีกต่อไปนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่ารักคือคุณพี่ผู้ชายท่านนี้บอกว่าหลังจากที่ทำเลสิกหรือ RelexSMILE แล้วสามารถที่จะใช้แว่นกันแดด โดยที่เลือกแบบจะเท่แค่ไหนก็ได้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดความสบายขึ้นหลังจากรักษาสายตา นอกจากเรื่องน่ารักน่ารักแล้ว ก็มีเรื่องที่ตื่นเต้นเร้าใจค่ะ มีช่วงหนึ่งที่เชียงรายมีแผ่นดินไหว ช่วงนั้นคนเชียงรายก็มาทำตากันเยอะมาก เพราะบอกว่าอยากที่จะ วิ่งหนีหรือว่าวิ่งหลบโดยที่ไม่ได้คว้าแว่นนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ตอนนั้นทำให้เราตระหนักว่าการไม่มีแว่นบางครั้งก็ทำให้เกิดความคล่องตัว แล้วก็สบายแล้วก็ฟินนะคะ จะพบว่าความสุขของเราหาได้จากสิ่งรอบตัวนะคะ แต่ขณะเดียวกันการไม่มีแว่นก็ทำให้มีความสุขได้ในแต่ละคนที่ตัวเองชอบแตกต่างกันนะคะ เราจะมาพบกับ EP หน้าที่เป็นเรื่องความรู้เกี่ยวกับการรักษาสายตากับดร.ตุลยา Community แล้วพบกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ